ใครไม่กดติดตาม กดติดตาม ใครไม่กดไลค์ กดไลค์
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ VTPCH ขอบคุณครับที่กดติดตาม
วันนี้พบกับข่าวเศร้านะครับ สรพงษ์ชาตรีเสียชีวิตจากโรคมะเร็งในวัย 71 ปี แฟนๆ ต่างอาลัยรัก วงการบันเทิงเศร้านะครับ หลังจากพระเอกชื่อดังตลอดกาลพี่เอกนะครับ สรพงษ์ชาตรีจากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย 71 ปี หลังรักษาโรคที่โรงพยาบาลนะครับ โดยเพจดาราภาพยนตร์ได้เผยข่าวเศร้า โดยระบุว่านับเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของวงการบันเทิงเมืองไทย กับการจากไปของพระเอกนักบุญชื่อพี่เอกนะครับ สรพงษ์ชาตรี ที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งที่ลุกลามเมื่อเวลา 15.51 น.นะครับ ณ ห้องพักผู้ป่วย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สิริอายุ 71 ปีครับ แอดพลัสก็ขอมาเล่าประวัติสรพงษ์ชาตรี พระเอกดังในตำนานผลงานสร้างชื่อมากมายนะครับ ก็จะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน เอก สรพงษ์ชาตรี เกิดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2493 ที่อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีชื่อจริงว่าพิทยาเทียมเสวต ภายหลังเปลี่ยนเป็นกรีพงษ์เทียมเสวต ส่วนสรพงษ์ชาตรีเป็นชื่อที่ใช้ในนักแสดง โดยเป็นดาราเจ้าบทบาทที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในช่วงปลายยุค 70 ถึงกลางยุค 80 และยังคงมีชื่อเสียงในอาชีพการแสดงมาจนถึงปัจจุบัน ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปีพุทธศักราช 2551 ชื่อสรพงษ์ชาตรีที่ใช้ในการแสดงผู้ตั้งให้คือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ และหม่อมอุบลยุคลณอยุธยา โดยคำว่าสอนมาจากอนุสรณ์มงคลการ พงษ์มาจากสุรพงษ์โปร่งมณี ผู้พามาฝากกับ หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม และ ชาตรีมาจาก ชาตรีเฉลิม ด้านการศึกษาจบชั้นป. 4 แล้วบวชเรียนตั้งแต่อายุ 8 ปี ที่วัดเทพสุวรรณ พระนครศรีอยุธยา และวัดดาวดึงส์ บางยี่ขัน ธนบุรี จนกระทั่งลาสิกขาบทเมื่อพุทธศักราช 2512 และได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ศิลปศาสตร์ สาขาสังคมศาสตร์ เพื่อการพัฒนาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ นครศรีธรรมราชในปีพุทธศักราช 2552 เมื่ออายุได้ 19 ปี และได้พบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งชักชวนให้มาอาศัยอยู่ที่วังละโว้ ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า อนุสรณ์มงคลการ เริ่มงานแสดงครั้งแรกเมื่อ พุทธศักราช 2512 เป็นตัวประกอบ และเป็นตัวยกของในกองถ่ายละครเรื่อง นางไพรตานี ฉายทางช่อง 7 และเล่นเป็นตัวประกอบในละคร ห้องสีชมพูและหมอผี ซึ่งหม่อมเจ้า ชาตรีเฉลิมยุคลเป็นผู้กำกับหลังจากเดินทางกลับจากเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่องสอยดาว สาวเดือน เมื่อพุทธศักราช 2512 รับบทเป็น ลูกน้องนักเลงที่มีเรื่องกับ ชนะศรีอุบลที่รับบท สมิง ซึ่งเป็นพระรองของเรื่อง ในร้านเหล้า โดยที่ออกมาฉากเดียว และไม่มีบทพูด และถูกสมิงยิงตาย จากนั้นในภาพยนตร์เรื่องที่สองคือเรื่องต้อยติ่ง ในปีเดียวกัน ยังคงรับบทเป็นตัวประกอบที่ออกมา ฉากเดียว ในช่วงท้ายเรื่องและ ไม่มีบทพูดเช่นเคย และภาพยนตร์เรื่องที่สามคือเรื่องฟ้าคะนอง เมื่อพุทธศักราช 2513 ยังคงรับบท เป็นตัวประกอบที่ออกมาฉากเดียว แต่เริ่มมีบทพูด รับบทเป็นผู้โดยสารรถสองแถว คันเดียวกับนางเอกคือภาวนาชนะจิต ที่ต้องการเดินทางไปหาดฟ้าคะนอง กระทั่งได้รับบทพระเอกเต็มตัวครั้งแรก ในภาพยนตร์เรื่องที่สี่คือเรื่อง มันมากับความมืด พุทธศักราช 2514 ผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม จากนั้นได้รับบทในภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม แทบทุกเรื่อง ทั้งบทพระเอก พระรอง และเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้ง มีผลงานแสดงกว่า 500 เรื่อง ได้รับตุ๊กตาทองครั้งแรกจากเรื่องชีวิตบัดซบ และสัตว์มนุษย์ 2 ปีติดต่อกัน และมีชื่อเสียงในต่างประเทศจากเรื่องแผลเก่า พุทธศักราช 2520 นับว่าประสบความสำเร็จสูงสุด สรพงษ์ได้รับรางวัลทางการแสดงจากหลายสถาบันเช่น รางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัตวดี ดารานำชายยอดเยี่ยมจากเรื่องสัตว์มนุษย์ ชีวิตบัดซบ มือปืน มือปืนสอง สาละวิน เสียดายสอง รางวัลสุพรรณหงส์ ดารานำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง ถ้าเธอยังมีรัก มือปืน และนักแสดงประกอบชายจากเรื่ององค์บากสอง ส่วนรางวัลชมเชยวิจารณ์บันเทิง นักแสดงชายยอดเยี่ยม จากเรื่อง มือปืนสอง สาละวิน สรพงษ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศมงกุฎไทยชั้นที่ 5 เบญจมหาภรณ์มงกุฎไทย บม.ในพุทธศักราช 2524 และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุตถดิเรกคุณาภรณ์ จพ.พุทธศักราช 2552 และนอกเหนือจากการแสดงแล้วในช่วงอายุหนึ่งสรพงษ์ยังเคยเป็นนักร้องมีผลงานถึง 5 อัลบั้มด้วยกัน คือ หัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็ก เลตสโก คนกันเอง ขาดคนอีสานแล้วจะรู้สึก หัวใจเดาะ โดยในปี 2533 เปิดตัวอัลบั้มครั้งแรกในฐานะนักร้องกับทางค่าย RS ในสไตล์ลูกทุ่งสนุกสนานชื่ออัลบั้มหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็ก มีเพลงฮิตก็คือชื่ออัลบั้มนะฮะ และในปีเดียวกันก็ออก อัลบั้มที่สองชื่อชุด Let's Go ยังคงเป็นแนวเพลงสไตล์เดิม มีเพลงดังคือเพลงพ่อให้มา ในปี 2536 มีผลงานอัลบั้มชุดที่ 3 และย้ายไปทำงานกับค่ายนิธิทัศน์ โปรโมชั่น ออนป้า ชื่ออัลบั้มคนกันเอง ปีพุทธศักราช 2538 ออกอัลบั้มชุดที่ 4 ในชื่ออัลบั้ม ขาดคนอีสาน ขาดคนอีสานแล้วจะรู้สึก ปีพุทธศักราช 2540 ออกอัลบั้มเพลงชุดที่ 5 หัวใจเดาะ เป็นการนำเพลงของสุรพลสมบัติเจริญมาร้องใหม่ภายใต้สังกัด APS Intermusic สำหรับ ชีวิตส่วนตัวสรพงษ์ชาตรีมีบุตรทั้งหมด 4 คนคือ ขวัญ พิมพ์อักษร เอิงพิสุทธินี เอม พิ สุทธิ์ และอ้ำ พิทกฤตะ ซึ่งขวัญพิมพ์อักษร บุตรคนแรกเกิดกับโยทัศวรรณ เสนีวงศ์ ส่วนบุตรอีก 3 คนเกิดกับ พิมพ์จันทร์ใจวงศ์ ปัจจุบันสมรสกับเดือนวงศ์ จิตไทยสงฆ์ รองมิสไทยแลนด์เวิลด์ พุทธศักราช 2529 และรองนางสาวไทยพุทธศักราช 2530 ปัจจุบัน สรพงษ์ ยังดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เมตตาบารมีอำเภอสีคิ้ว จังหวัด นครราชสีมา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ จากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านศิลปะร่วมสมัย สาขาศิลปะการแสดง ในคณะกรรมการส่งเสริมศิลปะ ร่วมสมัยอีกด้วย โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา มีกระแสข่าวการป่วยของสรพงษ์ชาตรีออกมา ซึ่งทางบิณฑ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สองนักแสดงที่สนิทสนม ได้ออกมาอัปเดตเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ยืนยันว่าสรพงษ์ป่วยมะเร็งปอด ไม่ใช่มะเร็งสมองตามกระแสข่าวลือ และกำลัง รักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยมีครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิด ย้อนกลับไป 5 ปีที่แล้ว สรพงษ์ได้ตัดชิ้น มะเร็งที่ปอดด้านซ้าย และรักษาตามอาการมาตลอด จนกระทั่ง เจ้าตัวนั้นแข็งแรงดีก็กลับไปถ่ายละครกระทั่งเดือนมีนาคมปี 2564 โรคมะเร็งกลับมากำเริบอีก โดยเชื้อมะเร็งได้แพร่กระจาย ไปตามร่างกายและ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะมีอาการสำลัก อาหาร ขณะทานกล้วยน้ำว้า และเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ICU ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลา 15.51 น.วันที่ 10 มีนาคม 2561 ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สิริอายุ 71 ปี ท่ามกลางความอาลัย จาก คนในวงการบันเทิงและแฟนๆทั่วประเทศ สำหรับแอดพัทก็ขอจบ การเล่าประวัติของคุณสรพงษ์ชาตรีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่มากดไลค์กดรับชมรับฟังนะครับ ตลอดคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมรับฟังบ๊ายบายสวัสดีครับ